น้ำได้ไหลท่วมในปีต้นๆเนี่ย เขาไปถึง หกพัน
มันไม่เหมือนอาจารย์พูด
นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเป็นแม่น้ำหลักใน จากรับน้ำจากภาคเหนือ แล้วลงมาภาคกลางนะครับ ถ้าดูจาก พื้นที่คอนทัวร์ของประเทศนะฮะ ปิงวังยมน่านก็อยู่จากข้างบนนะครับ แล้วก็จะ เทและไหลน้ำลงมาด้านล่าง แล้วก็มาเจอ มาพบกับแควน้ำแควน้อย กับแควใหญ่เนี่ยมาเจอที่ นครสวรรค์ แล้วจากนครสวรรค์เนี่ยความสูง สามสิบห้า เมตร ลงมาถึงชัยนาทเนี่ยสิบห้า เมตร ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดอันตรายนะครับ หากน้ำข้างบนเนี่ยเราไม่สามารถหยุดได้หรือรับได้เนี่ยก็จะมา เข้าพื้นที่ข้างล่างนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ พื้นที่ ลุ่มน้ำ ภาคเหนือกับภาคกลางนะครับ พื้นที่ทั้งหมดเนี่ย สองแสนตารางกิโลเมตร เท่ากับพื้นที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทย นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราประเทศไทยนี่คือเป้านิ่ง ปัจจุบันพายุที่เกิดขึ้น ในมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยก็มีความแรงที่แตกต่างกัน แล้วก็ จากปี สองห้าหนึ่งหนึ่ง หรือ สองห้าห้าสี่ หรือ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง เนี่ย เรา ได้รับ พายุนกเต็น มาที่บริเวณเปอร์โตริกเนี่ย เกินขีดความสามารถนะฮะ แล้วก็ทำให้น้ำท่วมจากด้านบนลงมาเลย ซึ่งปัญหาของ
ไม่รู้ครับ มันไม่ใช่ของผม
น้ำท่วมเนี่ย
มันเป็นของประชาชน
นะครับ เอ่อ
มันไม่ใช่ของผม
ไม่ใช่ แต่สี่ กรมนะ พระองค์ท่าน ได้ชี้แจงเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองห้าสามแปด สามสิบ ปีมาแล้วนะครับ ก็เอ่อ ท่านได้ให้หลักการ ว่าควรจะต้องทำ ทางระบาย ฟลัดเวย์ ทางน้ำสำรองนะครับ แต่เนื่องจาก เอ่อ การลงทุนขนาดใหญ่มาก แล้วก็เรื่องแก้ไขปัญหา น้ำอย่างเดียวเนี่ย ก็ มันก็ไม่มีโอกาสที่จะทำได้ จนมาถึงปัจจุบันนี้ สามสิบ ปีแล้วนะครับ เอ่อ รัฐบาลไหนกรมไหนไปจัดการอะไรก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่า เรา ต้องไป เผชิญปัญหากับพายุ ยุคโลกร้อนเนี่ยซึ่งยิ่งวันยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วก็ถ้าเขา เข้ามาพาดพิงเข้ามาในพื้นที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ของเราเนี่ย เราก็จะ จบนะครับ